สวัสดีครับ ผมบอสนะครับจาก PB รถบ้านเกรด A นะครับวันนี้มาเจอผมก็ต้องรู้สิครับว่าต้องเอาราคาโดนราคาดี จับต้องได้มาอีกแล้วครับ วันนี้เป็นคิวของตัว Chev Cruze ซึ่ง Chev Cruze เนี่ยขึ้นบอกหุ้ย Chev Cruze มันดียังไง ผมขอบอกกันเลยว่ามันดีทั้งรูปร่างหน้าตาและสมรรถนะและราคาด้วยนะครับผมอ่ะก่อนจะมาดูว่ามันราคาดียังไงบ้างมาดูรอบๆคันก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างคันนี้นะครับกระจังหน้านะครับออกสไตล์ดุนะครับผมบอกได้เลยว่าสวยมาก คือถ้าเกิดขับตอนกลางคืนคันนี้มันงามจริงไฟโปรเจคเตอร์นะครับสองข้างนะครับทางด้านนี้นะครับของตัวมีของตัวพวกไฟนะครับตัดหมอกนะครับจะเป็นของตัว LED นะครับผมสวยมากๆครับตัวนี้เป็นล้อแม็กนะครับตัวนี้ยางเนี่ยบอกได้เลยว่าใหม่มากอีกยาวไกลเหลือเกิน บอกได้เลยยาวไกลเหลือเกิน ด้านนี้นะครับก็จะเป็นของตัวนะครับสเกิร์ตข้างนะครับตัวนี้นะครับกุญแจเป็นกุญแจรีโมทนะครับ นี่เราสามารถเปิดด้านท้ายก็ได้จากรีโมทก็ได้นะครับผมตัวนี้เราสามารถกดล็อกจากด้านนี้ก็ได้นะครับนี่ล็อกแล้ว นี่เห็นไหมนะถ้าเรามือไปเปิดนะครับเนี่ยล้วงเนี้ยมันก็จะเปิดอัตโนมัติ ซึ่งตัวนี้เราสามารถกดด้านนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะมาดูว่าคันก่อนฮะ นี่ครับของตัวเชฟนี่สวยมากครับด้านนี้ สวยวิ้งเลยครับ ไฟนะครับเป็น LED นะครับทั้งหมดเลยนะครับซึ่งเขาทำมาเก๋มากแล้วก็สเกิร์ตรอบคันสัญญาณถอย4จุดนะครับด้านนี้มีสเกิร์ตนะครับเป็นตัวคีบหางปลาฉลามนะครับด้านนี้ ซึ่งดูรอบคันเนี่ยผมบอกเลยครับว่าคันนี้สีขาวสวยมากตัวนี้เป็นเชฟนะครับผม ตัวปี 2011 นะครับ 1.8 LTZ นะครับตัวท็อปเขาเลยนะครับซึ่งผมขอบอกเลยนะครับว่าตัวนี้นะครับ สวยทั้งภายนอกและภายในราคานะครับผมทำโปรโมชั่นนะครับคันนี้นะครับอยู่ที่นะครับราคาอยู่ที่ 229,000 จองเดือนนี้นะครับผม มาจาก YouTube นะครับลดอีก 11,000 ที่ 219,000 พร้อมโปรโมชั่นฟรีดาวน์ที่มาสุดนะครับยังไม่พอนะครับแถมมีบริการรถฉุกเฉินให้ฟรีอีก1ปีนะครับผมยังไม่พออีก คนที่ไม่มีเครดิตนะครับโอ้ยออกที่นู่นยากต้องใช้เงินดาวเยอะนี่ คันนี้เลยครับ ฟรีดาวได้แต่ต้องขอรายได้ชัดเจนทางบริษัทยิ่งดีครับค้าขายก็ต้องมีหน้าร้านชัดเจนเงินเข้าบัญชีอย่างชัดเจนนะครับผมซึ่งออกได้ฟรีดาวนะครับผมอ่ะมาดูกันครับเดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูก่อนนะครับ กดด้านนี้ก็ได้ครับ โอ้ยต้องกดตัวนี้ด้วย กดตัวนี้ครับค้างไว้ก็จะเปิดละ นี่ครับ คันนี้สวยมากครับขอบอกเลยว่าน็อตเนื้อตะคงตะเข็บต่างๆนะครับอยู่เนียบเหมือนเดิมสองฝั่งยังไงอย่างนั้นเลยครับผมคันนี้นะครับไม่มีติดแก๊สนะครับผม ด้านนี้ ล้ออะไหล่นะครับผมเครื่องมือนะครับอยู่ครบเลยและซึ่งด้านนี้เขามีกล้องถอยหลังให้ด้วย ดีอะ คันละแค่200,000นิดๆผ่อนต่อเดือนนะครับยังไม่ถึง 4,500 เลย ผมบอกเลยว่าคุ้ม อ่ะเดี๋ยวผมมาเปิดห้องเครื่องให้ดูก่อนนะครับเป็นยังไงบ้าง นี่ มาดูขุมกำลังมันครับ เครื่อง1,800แน่นอนครับ เครื่อง1,800เนี่ยมันขึ้นเหนือล่องใต้ได้อยู่แล้วล่ะ และยิ่งเป็นตัวเชฟด้วยนะ อัตราการเร่งเขาดีมาก ขอบอกเลย นี่ครับ รถนางฟ้าครับน็อตเนิร์ดนี่ครับยังไม่มีแกะไม่มีอะไรเลยครับ ป้ายแดงมายังไงอย่างนั้นเลยครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับ ออกห้างมาเนี่ยตอนนั้นเนี่ยโหมันอยู่ประมาณ8แสนกว่ามั้ง8แสนกว่า9แสนถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ประมาณนี้ ซึ่งคันนี้เหลือเท่านี้เอง ผมว่าน่าใช้มาก เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เป็นระบบปุ่มสตาร์ทด้วยนะครับด้านนี้ เฉียบ บอกเลยคันนี้ไม่ควรพลาด ราคาถูกและโดนอย่างนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในครับ เดี๋ยวผมขอดูนี่ครับมาเปิดด้านนี้ก่อน ด้านนี้นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นของตัวนะครับ นี่ครับปรับเบาะขึ้นนะครับ ผมด้านนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นของตัวปรับพับเอนหลังนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของตัว two-tone LTZ คุณสมบัติเขาคืออย่างนี้ครับ ภายในเขาจะเป็น two-tone นะครับ จะเป็นของตัวเบาะนะครับ ด้านนี้นะครับ คือหนังตัวเนี้ยกับสีดำเนี่ยผมชอบมากเลยสีขาวดำสวยมาก เหมือนพวก BM พวกเบนซ์อะไรประมาณนี้เลยครับ ด้านนี้ทางด้านนี้นะครับ จะเป็นของตัวไฟนะครับ ปรับตัวนี้ไฟของตัวหน้าจอนะครับ ปรับให้แบบหรี่แสงได้ด้วยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกออโต้นะครับเอ้ยตัวนี้ไฟตัดหมอก เปิดไฟตัดหมอกแล้วเปิดไฟหน้าออโต้เลยก็ได้นะครับ ด้านนี้พวงมาลัยด้านนี้นะเดี๋ยวมาดูด้านในดีกว่าครับ เดี๋ยวอธิบายด้านในให้ สวยแฮะ ออกแบบมาสปอร์ตมากเลยคันนี้ ราคาแค่200,000เองนะเนี่ย เข้ามาเลยครับ นี่เลยครับ คันนี้ขอบอกเลยครับ นี่อันนี้มีรอยนิดนึงจากการใช้งานนะครับ นิดนึงตรงนี้นั่นเอง นะครับผมตัวนี้นะครับเราสามารถนะครับ ปรับนะครับฟังก์ชันนะครับ ตั้งแต่นะครับ ปรับเสียงวิทยุนะครับผม นะปรับเสียงวิทยุนะครับ ปรับของตัวนะครับ รับทรงรับสายนะครับ จากทางพวงมาลัยนะครับ ของตัวนี้มีระบบ Cruise Control นะคือระบบนะครับควบคุมความเร็วนะครับ เราสามารถนะครับ กะระยะความเร็วในความเร็วเนี่ยที่เราวิ่งบนถนนเนี่ยปุ๊บเราสามารถปล่อยเท้าจากคันเร่งได้เลยนะครับผมซึ่งเหมาะทางไกลๆทำให้เราไม่ต้องปวดเท้ามาก ซึ่งในรถ 201,000 202,000อ่ะมันมีแล้วอ่ะซึ่งปกติ cruise control เขาไม่มีอยู่แล้วครับในราคารถแค่200,000นิดๆซึ่งอันนี้ก็มีซึ่งเขาบอกเลยครับเชฟนี่คนอาจคิดว่าเฮ้ยแล้วงี้เชฟทำไงอ่ะรถมันแบบมันปิดตัวไปแล้วแล้วมันจะทำยังไงบ้างผมบอกงี้ครับคือเชฟเนี่ยของไทยทางไทยแลนด์เนี่ยเขามีอะไหล่ให้อีก10 ปี ซึ่งเขาประกาศแล้วล่ะครับและซึ่งผมบอกเลยครับว่าและงี้อู่แล้วจะไปซ่อมที่ไหน อู่นี่นะครับเขามีอู่เฉพาะของเชฟโดยตรงเลยก็มีซึ่งมีหลายอู่มากๆซึ่งเขาบอกครับอะไหล่ของเชฟเนี่ยคือเขามีสต็อกกันเป็นเยอะมากทำให้เวลาเราเปลี่ยนเนี่ยค่อนข้างจะถูกถ้าถามว่าแพงกว่าโตโยต้าไหมอะไหล่บางตัวแพงกว่าแน่นอนครับแต่ผมขอบอกก่อนครับแพงกว่าแต่อายุการใช้งานเขานานกว่าซึ่งมันทำให้แบบว่าเงื่อนไขการจ่ายแพงมันเลยคุ้มไงครับซึ่งผมขอบอกนะครับว่าจริงๆเนี่ยถ้าคนที่เคยใช้เชฟเนี่ยจะเข้าใจเลยว่ามันดีแล้วมันสวยแล้วมันคุ้มตังค์ที่เราจ่ายไปนี่ดูภายในอย่างนี้นะครับเนี่ยสวยขนาดนี้ครับ ในราคา 201,000 202,000 หาซื้อไม่ได้หรอกครับผมบอกได้เลย นี่ฮะนี่ก็มีเก๊ะกลางมีจอนะครับผมเป็นระบบสัมผัสด้วยนะครับผมด้านนี้ โอ้มันจะคุ้มอะไรขนาดนี้ นี่ฮะมีเมนูนะครับเกียร์เกอร์นะครับออกสไตล์แบบรถสปอร์ตหรูเลยนะครับผมด้านนี้ภายในมานั่งเนี่ยรู้สึกเลยหรูเลยกระชับนะครับพวงมาลัยหนังเนี่ย โอเคเลยซึ่งขอบอกเลยครับว่าจริงๆเนี่ยผมบอกเลยว่าเชฟเนี่ย คือเป็นรถที่ว่าออกมาใหม่ๆเนี่ยเคฟคูดเนี่ยผมว่าหน้าตาเขาสวยมากมีเสน่ห์มากๆเหมาะมากอ่ะดูหรูหราในราคาจิ๊บจิ๊บอ่ะ นี่ครับนั่งสบายสูงก็77นะครับสบายมากเลยครับด้านนี้นะที่ปัดน้ำฝนอ่าน มีไฟด้วยอ่ะ คือเขาบอกครับราคาสูงกว่านี้ก็ไม่มีไฟนะแต่นี่มีแล้ว นี่ครับ มีด้วยอ่ะ คุ้มอ่ะ มันจะคุ้มไปแล้วนะคันนี้ นี่ครับตัวนี้ก็จะมีของตัวนี่ครับ USB ทางด้านนี้ นะครับ USB นี่แต่ด้านนี้เลยนี่ เท่อยู่ด้านนี้เลย ด้านนี้ตัวนี้ก็จะมีของตัวป้องกันล้อถลายด้วยนะครับด้านนี้นะครับ นี่เลยคือฟังก์ชันความปลอดภัยเขาค่อนข้างจะเยอะมากเป็นความปลอดภัยคือมีทิ้งแอร์แบ็กคู่เลยนะครับด้านนี้ความปลอดภัยไม่ต้องห่วงครับผมว่าปลอดภัยมากนะมากๆแน่นอนคันนี้ผมมองดูแล้วเป็นรถขนาดกลางเงี้ยขับไปต่างจังหวัดน่าจะไม่เมื่อยแล้วก็ไม่เหนื่อยมากซึ่งผมว่าเหมาะมากเลยผ่อนแค่ 4,000 กว่าบาทอย่าพลาดนะครับเดี๋ยวผมหน้าหลังให้ดูนะครับ เมื่อกี้ผมลืมบอกไปเห็นท้ายรถใช่ไหมครับท้ายรถคันนี้กว้างมากด้วยนะผมบอกเลยว่ากว้างจริงๆอ่ะคราวนี้มาดูกัน ตัวนี้นะครับนี่วางแก้วด้านนี้มาได้เลยซึ่งตัวนี้นะครับความพิเศษเขาเนี่ยไม่ใช่มีแค่นี้นะครับเนี่ยดึงตัวเบาะตัวนี้มานะครับ อัพ เราสามารถเข้าไปดึงของจากข้างในได้เลยถ้าฝนตกนะครับเราดึงร่มเราก็ไม่เปียกแน่นอนครับอันนี้พับเบาะตรงนี้ก็ได้นะครับมันเป็น 60-40 นะครับผมด้านนี้ นี่ นั่ง5คนได้ไหมผมขอบอกเลยตัวเล็กๆ6คนยังได้เลย5คนได้แน่นอนสบายๆครับ โอ้นั่งสบายอ่ะขอบอกเลย หลังเอนสบายเบาะทำดีเบาะหนังแท้ โอเค คันนี้บอกได้เลย ไม่ควรพลาด ถ้าพลาดจะบอกเลยว่าผิด รถราคาสวยราคาโดนต้องจัดไปครับผม คันนี้นะครับ ผมอยู่ตรงซอยรามคำแหง 159 นะครับ เลยไม่นิดเดียวครับ เห็นโชว์รูมเขียวๆนะครับ PB รถบ้านเกรด A เปิดทุกวันเลยนะครับ ตั้งแต่ 9 โมงถึง 6 โมงครึ่ง ถ้าเกิดมาไม่ถูกไงเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ ยังไงผมขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบคันนี้ชอบผมชอบคลิปนี้นะครับ โปรดกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับ กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับ ยังไงคลิปหน้าเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ ต้องขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับสวัสดีครับ